โคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL
สวัสดีครับ วันนี้ผมโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับ วันนี้ก็พาพี่ฝน ออก วิ่งเล่นนะครับ วันนี้ พอดีเราเจอหมาน้อยที่ถูกทอดทิ้งนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ จะไปช่วยเหลือหมาน้อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าใครเอามาปล่อยนะครับ <laughs> พี่ฝนยินดีไหม ยินดีครับยินดี อันนี้พักพี่ฝนนะครับพี่ฝนหายใจหอบเหนื่อย เพราะว่าร่างกายพี่ฝนไม่ค่อยฟิตนะครับ กับภารกิจขี่ม้าช่วย หมาน้อย ที่โดนทอดทิ้งนะครับพี่ฝนเป็น ม้าที่ใจดีนะครับม้าที่ใจดี พี่ฝนว่าเราต้องไปแล้วพ่อ <laughs> ไป ไป จ้ะ ไป ไป slow ไปไปไป slow ไป walk walk โอ้โห มีกี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่อ้าวพี่ฝนกลัววันนี้ <laughs> ใจเย็นพี่ใจเย็น นี่นะครับเพื่อนพี่ฝนโอ้โห โอ้โห ท่าทางจะหิวมากเลยนะพี่ฝน ฝนดูแลหน่อยนะ โอ้โห แฮ่แฮ่แฮ่ เองอย่าเข้าไปมากเข้าใกล้มากเองเป็นม้า <laughs> รู้ตัวแล้ว วันนี้พี่ฝนก็ไปหาเพื่อนมานะครับประมาณกระสอบหนึ่ง มาดูว่าเพื่อนพี่ฝนเป็นอะไรบ้างนะครับในกระสอบนี้ เยอะเลยนะครับวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันนะครับ พาพี่ฝนไป เดินไป แคนเตอร์มากก็ เดี๋ยวบอบช้ำ <laughs> เดี๋ยวเรามาตามติดตามพี่ฝนนะครับว่าพี่ฝนวันนี้พี่ฝนได้ช่วย อะไรกับสิ่งมีชีวิตบ้างนะครับอันนี้ในกระสอบนี้ครับ ในสอบนี้มีอะไรนะครับพี่ฝนจะแวะ รับเพื่อนไปด้วยนะครับ ในกระสอบนี้เยอะแยะไปหมดเลย แต่ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมต้องทอดทิ้งสิ่งมีชีวิต เพราะ สิ่งมีชีวิต ทุกๆอย่างเนี่ย ต้องการมีชีวิตอยู่ เรามาดูกันนะครับว่า ข้างใน ถุงกระสอบนี้ เพื่อนพี่ฝนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เยอะแยะเลยครับ <laughs> ติดตามกันนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับตกเริ่มตกแล้ว แต่ว่าพี่ฝนก็ไปรับเพื่อนๆอยู่ในกระสอบนะครับ ไม่รู้ว่า ทางบ้านเขาจะว่าไงนะครับ คอยติดตามนะครับ ฝนเป็นคนนำมานะครับ นี่นะครับเพื่อนพี่ฝนโอ้โห โอ้โหท่าทางจะหิวมากเลยนะพี่ฝน ฝนดูแลหน่อยนะ โอ้โห แฮ่แฮ่แฮ่